บุญใหญ่กำไรชีวิต ขอเชิญร่วมทำบุญทอดองค์กฐินสามัคคี เชียงใหม่ กรุงเทพแพร่ ร่วมบุญใหญ่ประจำปี 1 ปีทำได้ครั้งเดียว เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างศาลาการเปรียญให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ทอดถวายณวัดพระธาตุไฮสร้อยตำบลปากกลางอำเภอลองจังหวัดแพร่ ในวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป สามารถติดต่อร่วมทำบุญและเป็นเจ้าภาพโรงทานอาหารเครื่องดื่ม ได้ที่พระครูพิสารอรรถกิจ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุไฮสร้อย โทร 089-952-9991 ขอเชิญทุกท่านร่วมทำบุญได้ตามกำลังศรัทธา ร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย สาขาลอง ชื่อบัญชีวัดไฮสร้อย หมายเลขบัญชี 513-02-28650 อานิสงส์ของการทอดองค์กฐินสามัคคีทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สินมากประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทำให้เป็นผู้มีจิตใจแจ่มใสบริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอทำให้เป็นผู้มีจิตใจตั้งมั่นเป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมะได้ง่าย ได้ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใช้สร้างบุญกุศลให้ติดตัวไปในภพเบื้องหน้าได้อย่างเต็มที่ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงามเป็นที่รักของคนทั่วไปทำให้เป็นผู้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญเป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาน่าเคารพนับถือ